ก็สวัสดีเพื่อนๆสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเก้า แล้ว ได้มีการพาคณะ ผู้ตรวจการทูตทหารไปเยี่ยม ชมที่ช่องอานม้าเนาะ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะ เพื่อเป็นการทำงานปกติของฝ่ายไทยเราเนาะก็จะมีทหารพรานสองสามหนึ่งศูนย์ มีทหารหลักคอยดูแลอยู่เนาะ ก็อย่างที่เห็นก็จะมีทหารเขมรเข้ามาลงมาจากเนินหก เจ็ดลงมานะ เพราะเนินห้าร้อยเราเราฐานของเราอยู่เนินห้าร้อยมันก็จะสูงกว่าหน่อย ก็ลงมาอย่างที่เห็นก็ควรนะครับ ตอนที่เขาพาทูตมาเราไม่เคยไปวุ่นวายเลย ก็น่าจะเป็นการ อะไรของเขาตามสูตรของหลัก ไอ โอ เนาะ Information Operation เนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปชมดูวุ่นวายกันเหมือนกันนะครับ เออดูไอ้นั่นดีๆหน่อยนะอย่าให้มันเข้ามา รุ่นมันเมาหรือเปล่าผลักออกไปเลยดันดันออกไป ดันไปน้องดันไปเดี๋ยวผู้สื่อข่าวทูตเข้ามาเยอะแยะ ให้ผู้การคุยก่อนมันคุยไม่รู้เรื่องนะ แล้วพี่นัทคุยไม่รู้เรื่องนั่นนะมันดันดันลงไปเลย นะ วันนี้ขายหน้าขายตาเขา ดันออกไปเลยนะดันออกไปปล่อยให้ เขาพูดคุยกันดูสำรวจพื้นที่ เสร็จเรียบร้อยนะ ตามนั้น
ที่ที่ไทยนี่ห้ามเลยมาให้ที่ทูตที่กัมพูชามาดูดูลวดน้ำนี่ไม่ได้ ลวดน้ำนี่ทำใหม่ๆเลยใหม่ๆทำ
นี่ชักพูดไม่รู้เรื่องแล้วอะไรของมันวะ
เพิ่งทำประมาณวันที่สี่วันที่สาม
เออ เวลามันมาไม่เคยไปยุ่งวุ่นวาย ดันออกไปกันก่อน เดี๋ยวจะเคลียร์ข้างหลังเอง
ไม่ชัดเจนนะทำไมกัมพูชาไปไม่ได้
พื้นที่ของผมเนี่ยก็มีบ้านของประชาชนผมเนี่ยพูดทั้งหมดเนี่ยเป็นบ้านของประชาชนผมเนี่ยบ้านของผมเนี่ยบ้านของประชาชนผมเนี่ย
ไปแล้ว
ทุกวันพูดแบบเป็นเป็น ผมว่าเนี่ยบ้านของประชาชนผมก็เยอะนะ ประชาชนผมมามานานแล้วมามาอยู่ที่นี่นานแล้ว ห้ามดันห้ามดัน ผมพูดตรงๆห้ามดัน
ก็ตามมันออกไปก่อน โอ้
วันนั้นวันนั้น
ลำบากใจเหมือนกันเว้ย
ห้ามนานห้ามห้ามดันนะ
ไม่สนใจดันมันออกไป
ต้องพูด ต้องดันผม
ดันไปเลยเนาะ
ผมฟังได้
ให้ผู้การเขาไป
ต้องดันผม
เคลียร์กับทูตของเขา เรามีกันแค่ทหารเขมรออกก็
ขอผมขอให้
ให้เกียรติกัน
เกียรติกันก็ต้องยืนตรงนี้ไม่ต้องขึ้นนู่นเลยนะ
ไม่ต้องเราต้องให้เกียรติ
นะครับนั่นนะครับผู้พันครับ ผมให้เกียรติก็ต้องให้จุดและก็ สัมพันธ์อยู่นี่ เออแต่อย่างนี้ผมฟังได้ ฟังได้แต่ห้ามชุมนุม ห้ามชุมนุม
มาแต่ถูกมาไม่เป็นไรไม่สุภาพ
คณะนี่คณะบอกมา
มาเยอะ
ของคุณมา
เอา
เอาแต่เอาแต่ผู้ชายทหารเข้าไป
ไป
ไทยไหมทหารไทยสุภาพไหม
ฟังฟรีนี่ไม่ไม่ บอกแล้วนะไม่ให้ชุมนุม
ตรงนี้เขาเป็น
แค่นี้ได้
ก็กำลังโอเคโอเค
เออกองกำลังทีกายไปไกล
ก็กำลังขึ้นกำลังขึ้นไปข้างนู้น
กองกำลัง
เนี่ยก็กำลังข้างนอก
กำลังไปไกล
ห้ามห้ามห้ามโอเคห้ามอะไรเอาเอาเลยโนโนโน
เด้อ มึงมึงอย่าขึ้นมาปัวอยู่บ้านกูเด้อ
เปลี่ยนครั้งแล้ว